มาดูนะครับ อะไรกันนะครับ
อีสานบ้านเรา เพราะว่าอันนี้มันเป็นของสูงนะ
ตอนนี้ลุงจิมก็กำลัง
มันอยู่สูง
อยู่เนาะนะครับ
<laughs> มันอยู่
อ้าว
อะไร
สูง
ไม่ใช่ลุงจิมนะฮะ
ไม่ใช่ลุงจิม
มันอยู่สูง
เมฆสตอรี่
ไม่สตอรี่
กำลังเผาอยู่นะครับ
เนี่ยเลย
ตอนนี้ข้างในนะครับก็มีเผาอยู่นะครับนี่ต้มหน่อไม้นะ
เนี่ย
ตอนนี้ยายฮันนี่กำลังทำการเผา
ครับ
เผา
เผา
โอ้โห
อื ม
ก่อนจะได้กินมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เออ ต้องเผาก่อน
ต้องเผาก่อนแล้วก็ต้มด้วย
อืม ต้มด้วย
ทั้งเผาทั้งต้ม
ทั้งเผาทั้ง
จริงเหรอ
เออ
อืม
ทั้งเผาทั้งต้มกว่าจะได้กิน
ขั้นตอนมันเยอะขนาดนี้
อืม
ขั้นตอนเยอะนะ
เลยเหรอ
อา
อ่าถ้างั้นก็ไม่ไม่ไม่กินก็ได้ครับไม่อยากรบกวนไปแล้วนะครับผม
เออไม่ใช่เรื่องง่ายในการทำมาหากิน
อ้าวเสียงั้นน่ะ
อ้าว
เออ
นี่ครับที่เผาแล้วนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออ
แต่ว่าที่ยังไม่ได้เผานะครับ
อืม
จะเป็นแบบนี้
โอ้มีหลาย มีหลาย
ใช่
นี่คือ
ลูกใช่ไหมครับ?
อันที่ยังไม่ได้เผา
อันนี้ยังไม่เผาเนาะ
นะ
จ้า
เอ๊ย มันอยู่บนฟ้า
ลิ้นฟ้านะครับ
เอออยู่บนฟ้า
รู้สึกว่าตัวนี้มันจะควรนะ
มันเป็นผักที่
ฮะ
มันจะควรบ่
เป็นผักชั้นสูงเนาะนะครับ
อาใช่
มันควรนะครับ
มันเป็นผักชั้นสูง
นะเพราะว่ามันอยู่บน
บนฟ้า
บนฟ้า
มันอยู่บนกิ่งไม้อยู่บนแขนงไม้
<chuckles> อ๋อเหรอ
นี่ก็
<chuckles>
อืม
ต้มหน่อไม้นะคะ
บนต้นไม้ของมันสูงๆนะฮะ
อืมใช่
ใช่ มันอยู่สูงสูง
อืม
นี่ก็
ภาษาอีสานเขาเอิ้นอีหยัง
เดือดบกๆเลย
ลิ้นไม้
อัน มักเอียง
ลิ้น ลิ้นไม้บอกเป้
มักลิ้นไม้
เออ
หมัก หมักลิ้นไม้ครับอีสาน
ลิ้นไม้
มักลิ้นไม้
หมักลิ้นไม้
หมักลิ้นไม้
อืม
มักลิ้นไม้แต่ภาษาไทยเรียกว่าหมากลิ้นมาหมากลิ้นฟ้า
นะภาษาภาษากลาง หมากลิ้นฟ้า
อืม
เออ เพราะว่ามันเป็นลิ้นลิ้นออกมา
เออลักษณะมันก็คล้ายๆลิ้นแหละทุกคนนะครับนี่นะฮะ
อืม อืมใช่ๆ
มันก็คล้ายๆอยู่นะครับ วิธีการกว่าจะได้กินก็ยากนิดนึงต้องไปเผาก่อน
ใช่
ก็นี่คือ
แต่ทีนี้
ต้องเอาไปเผาแล้วเอามาล้างน้ำ
เห็นแม่มาต่อยว่า
ทานกันพริกกะปิวันนี้
อืม
ก้อยจะกับ
นะคะ นี่
หัวหมู
อืม
คือเอา
หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้น
เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆ
หั่น ๆเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหม?
เออแล้วก็ลวกหัวหมูแล้วก็มา มายำใส่ด้วยกันน่ะ
ก้อย
เข้าด้วยกันมันจะ
อืม
เออมันจะอร่อยเออ
มันจะเข้ากันดีอร่อย
อืม
มันจะตัดความ
อ๋อ
มันจะตัดเอ่อเขาเรียกอะไร ความมัน
ใช่วันนั้น
ไอความ ความขม ไอความขมนี่ความขมนี่มันจะตัดมัน
เอาความขม
เพราะว่ามันจะมัน
อื ม
หม้อข้าวมาตั้งก่อน
มันจะเลี่ยนใช่ไหมหัวหมูเนาะ
อ๋
อะฮะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ไอไอเนี่ยแหละ
อ โอ
ยายฮัน้นี่ลุงบอกว่าลุงอยากทานแบบที่ยายฮันนี่พูดแหละ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่
แต่ทีนี้หัวหมูมันยังบ่มี
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะ วันนั้นวันนั้นเห็น เอฟ ซี บอกแล้วว่าจะสั่งมาให้แต่ยังไม่เห็นนะคะ
วันนั้นแหละก็เลยซื้อมาเผารอนี่
อืม
โอ้โหซื้อมาเผารอนะคะ
เผาเผารอหัวหมูเนี่ย
เผารอหัวหมู
อืม
แมน
โอเค
<laughs>
ไม่รู้จะได้มาเมื่อไหร่
อ่าถ้าถ้ารอหัวหมูไม่ไหวก็กินเปล่าๆไปก่อน
จะหมด ใช่กินเปล่าๆไปก่อน
อา
กินจิ้มน้ำพริกไปก่อนเนาะ
กินกับ น้ำพริกนะครับจะ
ครับผม
อืม
จ้ากินน้ำพริกปลาทูก็อร่อยนะ
อร่อย
กินกับน้ำพริกปลาทู
นี่นะคะ
ครับ
อ๋
ใช่
ก็คือถ้าคนแก่นะเขาจะ
อ ครับผม
กินกับน้ำพริกปลาทูหรือว่าเขาเรียกอะไรนะไอ้ลาบก้อย
ชอบทานมากเลยนะคะผู้สูงอายุนะคะ มันจะเป็นยานะคะสมุนไพรนะคะ
ลาบก้อย
ลาบก้อยหรือ
ของช่วงนี้
ครับผม
ว่าลาบหมู
อืม
ลาบเนื้ออะไร
เดี๋ยว
ลาบ
อย่างเงี้ยแหละ
เราก็
เนื้อ
อืม
ให้ยายฮันนี่เผาไปก่อนเตรียมไปก่อนนะคะของเราก็จะตำน้ำพริกกะปิให้นะคะแม่ละก็นึ่งข้าวแล้วนี่นะคะ
ก็กินได้นะ มันจะ ก็ไม่รู้ก็เห็น
แม่ครัวนะคะแม่ครัว
นึ่งข้าวแล้ว
อ่าเห็นที่
ก็ช่วยกันนะคะ
ที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะมันเยอะ
ก่อนก็ เเสร็จเรียบร้อย
เยอะ
อา
แล้วนะคะ
มันเยอะก็เลยแบบ ก็เสียดายเนาะ
กินข้าวแล้วเราก็กลับไปนอน
อืม
เสียดายที่แบบว่า
ที่บ้านเรา
จะทิ้งไว้ให้มันแก่เปล่าๆแล้วก็
กลับบ้านเร
อืม
ครับ
า
อุดหนุนชาวบ้าน
รักรออยู
อืม
ให้รายได้ชาวบ้านไป
่
ครับ
ได้ค่ากับข้าวนิดๆหน่อย
อืม ผมเคยเห็นก็ขายตามตลาดนะทุกคนเนี่ยหนึ่งฝักหนึ่งเนี้ยยี่สิบบาทนะฮะ
ๆใช่
หนึ่งหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งฝักอย่างเงี้ยแหละ
หนึ่งลูกยี่สิบ บาท
ยี่สิบบาทตามตลาดนะครับ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าถ้าผมกินจริงๆนะ อันนี้ฝักหนึ่งผมจะกินประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เพราะว่า
มันขม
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 ไม่ใช่
ต้องท
<chuckles>
นะแม่
ยอยกิน
ฮะ
<laughs>
ถ้ากินสดก็ไม่ค่อยขม
ถ้าเธอไม่อยากให้มันขมเธอต้องเผาเผา
นั่นแหละ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เป็นแช่น้ำ
อ๋อ
อืม
ไม่
อ๋อ
รสความรู้สึกนะรสชาติมันมันยังติดลิ้นอยู่เลยเนี่ย
อืม
ไม่มัน
ก็คือการเผาเสร็จแล้วก็เอาไป
อืม
ไปแช่น้ำไว้แช่น้ำ
แช่น้ำมันก็จะ
อืม
เกลือ
ช่วยลด
ไปแช่น้ำเกลือ
อืม
ไปแช่น้ำเกลือ
อืม
แล้วมันจะมีต้นขมต้นไม่ขม
เอาวิธีทำนะคะยายฮันนี่ก็บอก
อืม
ไอ้ต้นขมมากมันจะเป็นออกแดงๆ
อืม
อะฮะ
ถ้าเป็นสีขาวๆอย่างนี้มันไม่ขม
อื
เออมันต้องมีพันธุ์ของมัน
ม อื
เออ มันมีชนิดของมันอยู่
ม นี่นะฮะ
แบบขมมาก แบบขมไม่มาก
แต่แต่บางคนชอบผมนะ
ประสบการณ์
ใช่ อืม
ประสบการณ์การกินลิ้นฟ้ามาแล้วแปดสิบปีเนาะ
เนี่ย
อืม
แปดสิบ ปีเลยเหรอ
โอ
โอ้ ยาว้นานนะน่ะ
แบบล่วงหน้าไปเลย
อืม
นี่ครับ โอ้โห ควันปืนนะครับ
อืม โอ้โห
ควันนะ เอฟซี
บรรยากาศนะครับ
ก็คือ
มันได้บรรยากาศ
วิชาการนี้
อืม
ครับ
ได้มาตั้งแต่เล็ก แม่สอนไว้
อืม
แม่สอนไว้
อืม
อืม
แม่
อืม
ตั้งแต่เล็กเลย
สอนไว้ไม่ได้ผ่านครูเลยนะ
เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาแบบโบราณก็ได้
อืม
ใช่เพราะ
เนาะนะฮะ
สืบทอดกันมา
ว่า
ใช่ไหมพี่เสือ
แม่
ครับผม
แม่จะตำปนเด้อ
อืม
เออ
เผาหมักลิ้นไหม้ไว้ให้แน่
อืม อะฮะ
อ๋อ
จะกินตำปนเพิ่นว่า
เออ
เออมันใช้จังเลย
อืม อืม
อ๋อ
ใช้ตะบี้ตะบันนะแม่นะ
เออ
อืม
ฮะ
แล้วเราก็ต้อง เราก็ต้องมานั่งเผาอย่าง
อืม
ใช้จังเลยใช่ไหม
นี้แหละ
อืม
ถ้าถ้าไม่ใช้แต่ตอนนั้น
ใช้แบบหัว
ตอนนี้ก็ทำไม่เป็น
อืมถูก
แมน
นั่นแหละ
ต้อง แล้วแล้ว แล้วเวลาเผาเนี่ย เราต้องกะยังไงถึงจะแบบโอเคพอดีแค่นี้แล้ว
เอาแบบไม่ไหม้ครับ
ใช่ว่ามันสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็คือมันไม่ไม่ให้มันให้มันไหม้ให้มันดำหมดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามันดำเสร็จแล้วก็
นำมาล้าง
เราก็ทิ้งลงน้ำเลยแล้วมันจะ
มันก็จะหลุดหลุดลุยลุย
ใช่มันจะ
อ๋
ออก
หลุดออกเลยเนี่ย
อ๋อ
อ
ถ้าเราเผาให้มันไหม้นะแบบอันไอ้ข้างในมันจะสุก
อะฮะ
ถ้าเผาไม่ไหม้ข้างในมันไม่สุกมันก็จะขม
อืม
อะฮะ
อืม
อืม มันมีสูตรอีก
เออนั่นแหละ
อืม
ใช่มันต้องสุกนะ
อุณอุณหภูมินี่กี่องศาครับ
ครับผม
อ๋อเยอะ
<laughs>
ไม่ ยายฮันนี่ต้องบอกว่าประมาณว่าเอามือคนถามมาจิ๋วมาจอ
โอ
เอ
ดู
้
อ้าว
อ
อันนี้นะ อุณหภูมิแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
อะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันจะได้เสร็จเร็ว
อ่า
อืม
มันจะไหม้ไว
ก่อนก็มันจะได้สุกไว
ครับผม
เออ จะได้
อืม
ปลา
สุกไวนี่แหละ
โอเคเนาะ
ไข่ไว้
เนี่ยเนี่ยเห็น
เทคนิคง่ายๆนะ
ก่อน
ไหมเนี่ยถ้ามันสุกไวเนี่ย
ครับ
ไข่
นี่
โอ้นี่นะฮะ
เนี่ยมันจะมันจะออกหมดเลย ถ้ามาเห็นไหมมัน
นิ่มเลย
อ่า
ไม่สุกเนี่ย
นะลูก
มัน
แปลว่าไม่สุก
ไม่
อ่าอ่าแต่ขอดูหน่อย
แต่มันสุกอยู่ แต่ว่ามัน มัน มันไม่ มันไม่นี่ มันไม่หล่อนนะ
อ่า
มันไม่เกลี้ยงเกลา
มันออกบกเกลี้ยงนะ
ครับ
อา
มันเกลี้ยงจังเนี่ย
ผม
ปลา
เนี่ย
มีไข่
ถ้าเราเผาให้หมดให้สุกดีเนี่ย
อืม
มันจะหมดเลย แต่ตรงนี้มัน
ครับ
อืม
จะไม่สุกดีนะ
เป็น
มันสุกอยู่
อือฮึ
กรรมวิธีในการทำอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ
แต่มันแบบเหมือนลวกๆอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
อืม
อ่า นั่นแหละ
เนี่ยค่ะก็วันนี้นะคะ
เอาไปต้มได้ไหมครับ
ต้มได้
ทุกคนก็มาร่วมกัน
อืม
ต้มได้
ช่วยกันนะคะ
มันจะเปื่อยไหมถ้า
นี่แหละแล้วก็
ข้าวมื้อนี้นะคะ
ต้ม
ล้างเสร็จแล้วก็จะไปล้างอีกรอบนึงก็เอาน้ำ
ว่าลุง ก็มี
ครับ
เอาเกลือใส่
โอ้
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มัน
ล้างแล้วก็ตักไปล้าง
ใช่จะล้างอีกเพราะว่าไม่ให้มันขมมาก
อืม
ครับขั้นตอนนะครับ
ครับ
วิธี
ขั้นตอน
อันนี้ลดการขมเนาะ
การนะครับมีหลายขั้นตอนนะครับอันดับแรกนะครับ
ลดการขม
อะฮะ
เราต้องเอามา
ง่ายๆนะคะเราจะได้
จี่ไฟก่อนนะครับ
อืม
เอามาเข้าเตาแบบนี้ให้มันดำๆแบบนี้เลย
นั่นแหละ
อืม
ดำมันไหม้อย่างนี้
อ๋อขั้นตอนกว่าจะได้
มันดำไม่เป็นไร
เลยนี่นี่นี่
กินก็
อาน่ะ
เนี่ย
ๆ
นะครับ
ให้มันไหม้อย่างนี้เลย
เอามาจุ่มน้ำทีเนี้ย
ต้อง
มันทั่วนะโอ้
ต้องพิถีพิถันแล้วก็ใจเย็นกว่าจะได้กินนะทุกคน
อืม
ใช่
อะฮะ
มันต้องแบบว่าเออ นี่แหละ
มันคล้ายๆไอ้นั่นเลยนะจีหนังเลยเนาะ
อืม
อืม
ใช่
แล้วคือ
ๆจี่หนังให้มันเผาแบบนี้น่ะ
ไฟนี่เราเอาใส่เลยแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะจะไหม้หรือว่ามันกลัวมันเจ็บหรอก
อ่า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  ครับ
เอาเข้าไปเลยสุมเข้าไปเยอะๆเลย
อ่า
อือฮึ
<laughs> นั่นแหละเพื่อว่าจะได้สุก
ครับผม
อืม
มันจะได้สุกดี
อืม
นั่นแหละ
นี่ครับนึ่งข้าวโอ้อุ่นข้าวนะครับเนี่ย
ข้าว
แล้วหน่อไม้มายังไงเนี่ย
หน่อไม้ก็ชาวบ้าน
หน่อไม้เอามาจากไหน?
อะไรบ้าง
ไงเอามาให้ชาวบ้านจำปาดง
อืม
กาปู
ไง
โอ้ชาวบ้านจำปาดงเอามา
จำปาดง
เออนี่แหละหน่อไม้นี่หักมาสดๆเลยนะเนี่ยเมื่อตอน
ให้ อ๋อ ครับ
เขาเรียกอะไรแต่ละบ้านเรียกอะไร
กลางวันเห็นแกขึ้นมาอยู่
อืม อ๋อคุณยาย
คุณยาย
อ๋อจำได้แล้วเมื่อกลางเมื่อตอนกลางวัน
บางบางบ้านเรียก
เมื่อตอนกลางวันไงแกเอามาให้
คุณยายมาเนาะนะ
บางบ้านเรียกอีปู
เอาตำลึงเอาหน่อไม้เอา
บางบ้านเรียกปูเฉยๆน่ะ
อะไรอีกนะผักอะไรมาอีกสองสามอย่างมา
บ้านผมก็เรียกกระปู
อะฮะ
ให้นะฮะทุกคนนะคุณยายน่ารักมากนะครับ
นั่นแหละ
อันนี้แจ่วอะไรแจ่วกระปูอันนี้แจ่วไม่ใช่
น้องปอนบอกว่า
นี่เห็นไหมเนี่ยมันไหม้เนี่ยมันสุก
อันอันนี้
นี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกล้องยาฮันนี่ดูด้วยนะนะครับ
แล้วเนี่ย มันสุก อ่ะ
อันนี้อาหาร
เนี่ย
ไม่นะ
เยอะแล้วทอดไข่ต้มหน่อ
อันนี้มันไหม้นะมันสุกนะเนี่ย
ครับ
ไม้
อืม
ปลาส้มครับ
เนี่ยมันจะพองๆขึ้นอย่างเงี้ย
ครับผม
อะไร เดี๋ยวพี่ต่อขับรถมาถ้ามันขับเร็วเถอะพี่ต่อ
คุณซิง
โอ้ให้ยายไปที่
นักบิดประจำหมู่บ้าน
ข้าวก็อยู่เนาะโอเค
ก้าวเลยนะพอยัง
ไป ไปสะดุดไปอะไรนะล้ม
พอแล้ว
โอเคคลิปนี้ของยาฮันนี่
โอเค
ต่อจะเจ็บด้วยแซ่แน่
ซีกกอกนะฮะอย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Coffee ศูนย์ สองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกสวัสดีครับ
ไม่ชอบเหรอ เซ่เซ่เซ่ ไม่ชอบเหรอ
อา นะครับผม
ไม่
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเช่นกันนะครับ
อาหารเยอะแล้ววันนี้นะ
เอ้า
เอฟซี
สำหรับคลิปนี้
ขออนุญาตลงคลิป
ทำไมมันค้างอยู่ตรง
ยา
นะครับ
นี้อ่ะ
ฮันนี่ขอขอดูไอ้ที่ปอกแล้วให้หน่อย
ฝากกดติดตามกดไลก์
ทำไมมันค้างอยู่
subscribe ช่อง
ยกยกให้ดูหน่อย
ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
channel
ไม่เข้าใจ
อืม
นี่นะทุกคน
ฝากกดติดตาม
เดิน
กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไกร
ก็จะเป็นประมาณ
เดินผ่านมา
บ์แมงทับพลู
นี้นั่นเอง
ค้างอยู่
ชาแนลคร
นะฮะโอ
ตรงนี้เลย
ั
้มันก็สีสวย
บผม
แล้วแล้วออกก็ไม่ได้ด้วยนะแมงตะปู
เนาะเป็นสีใบตองเลยนะฮะ
ฮะ
อ่านะฮะขอบคุณ
ออกไม่ได้ด้วยนะแมงตะปู
ข้อมูล